สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะจะมีแขกมากินข้าวที่บ้าน แขกอีกแล้ว ฝรั่งนั่นเอง พ่อแม่พี่มิกนะคะ จะมากินข้าวที่บ้านครูไก่ก็จะทำกับข้าวหลายอย่างเลยนะ และมีกับข้าวที่พวกเขายังไม่เคยกินเลยนะ โดนัทกุ้งแม่ไม่เคยทำให้ปู่กับย่ากินเนาะ
อืม
แล้วก็เอ้ยเอาเปล่าก่อนต้มมะระกระดูกหมูก็ด้วย ผัดพริกถั่วก็ด้วยเนาะ
อืม
ทุกอย่างเป็นครั้งแรกหมด แล้วมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ปลาผัดพริกไทยดำนะคะ นี่กำลังทอดปลา อันนี้เขาเคยกินแล้วนะ แม่เคยทำแล้วครั้งหนึ่ง
อืม
เออจำได้ป่ะ สับต่อได้เลย อ๋อหยุดสับนี่ให้แม่พูดใช่ไหม
ก็ใช่ครับ
เกือบทุกเมนูนะคะ ก็เตรียมเกือบเสร็จหมดแล้วนะ อันนี้กุ้งสับนะคะสำหรับทำโดนัทกุ้ง แล้วก็มีหมูสับด้วยเนาะ อันนี้เป็นน่องไก่สับนะคะ เพื่อที่จะเอามาผัดพริกถั่วนะคะ ถั่วฝักยาวสดๆจากสวนของพวกเรา นี่ก็จากสวนของพวกเรานะคะ หอมหัวหอมนะ แล้วก็มีพริกหวานสามสีนะคะ นี่สองอย่างนี้เดี๋ยวจะใช้ทำปลาผัดพริกไทยดำนะ ต้มมะระนะคะอุ้ยควันฉุยเลย เคี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้ว กุ๊กไก่ทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ต้มมะระกระดูกหมูสูตรนี้นะคะ อร่อยเด็ดสุดๆไปเลยนะทุกคน สีของน้ำซุปอาจจะดูไม่ค่อยน่ากินนะสำหรับคนที่ไม่ชอบแบบน้ำข้นๆแบบนี้นะคะ แต่สีที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่าปลาหมึกนะ กุ๊กไก่ใส่ปลาหมึกแห้งนะคะ นี่มีหอยนี่ด้วยรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยนะคะ โขลกแล้วก็ห่อผ้าไว้ลงไปต้มด้วยนะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวแล้วก็เกลือ มีปลาหมึกมีกระดูกหมูมีมะระนะคะมะระจากสวนของเราทำหม้อเบอร์เริ่มเลยหม้อเบอร์สามสิบมั้งเนี่ย อย่าเอาหน้าไปใกล้ที่รัก เดี๋ยวกุ๊กไก่จะตำกระเทียมพริกไทยก่อนนะคะสำหรับทำปลาผัดพริกไทยดำเนาะ พริกไทยดำนะคะ กะเอานะ นี่ก็ประมาณสัก อุ้ยอุ้ยอุ้ยสักหน่อยสักหน่อย ประมาณช้อนโต๊ะพูนๆเลยนะนี่ ต่อมานะคะ เราก็จะมาตำกระเทียมพริกไทยแล้วก็ผักชีเพื่อจะ ทำโดนัทกุ้งเนาะ กระเด็นไปไหนแล้วเนี่ยอ๋อนี่ กุ๊กไก่ใช้ผักชีแช่แข็งนะคะ เป็นใบมันกับก้าน ไม่ใช้รากนะ เพราะว่า รากแบบนุ่มๆนะคะ หมดแล้ว ตอนนี้มีแต่รากผักชีที่ถอนล็อตสุดท้ายซึ่งปลูกในกระถาง แล้วมันเกิดติดติดกันเนาะ พวกนี้รากมันจะแกลนนะ เวลามาตำนะคะ มันจะเป็น ใยๆอ่ะ มันจะเป็นแบบเสี้ยนๆนะ ซึ่งกินแล้วคือต้องคายทิ้งแน่นอนนะ ก็เลยใช้ ใบผักชีแทนนะคะ ใช้ได้เหมือนกัน ลูกว่าไม่พอ
ไม่พอ
เนาะ ไม่งั้นมันจะนวดแบบไม่เรียกอะไรนะ ไม่ถนัดมืออะ นวดแบบไม่เต็มที่ เรามาเปลี่ยนชามนะคะ เดี๋ยวจะมานวดกุ้ง กับหมูสับ ใช้มือนะ มือล้างให้สะอาดนะคะ หมูใส่ไป หมดเลย อ้าว คราวนี้ลูกก็ตักไอ้นี่ที่แม่ตำไว้ใส่ลงมา ช้อนมา
ช้อนอะไร
ช้อนอะไรก็ได้
ไม่ได้ไม่ต้องกวาดเยอะกว่าไหม
ไม่อันนี้
มันบาง
อ่า แล้วแต่ แล้วแต่ไหนก็ได้ หมดยัง เฮ้ย เหลืออีกเยอะเลย เออ เอามาเครื่องหอมๆ น้ำมันงาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆอ๋อ เลย ประสบการณ์ใช้ได้เลยลูกเรา อ่า ต่อไปก็ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะ
ปกติใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ซอสเห็ดหอมประมาณ อ่า เออสองช้อนโต๊ะ แต่ไม่ต้องเทใส่ช้อนหรอก เขย่าเขย่ามา เดี๋ยวแม่บอกให้พลอย
โอ้
อืม
ประมาณนี้แหละหนูว่า
อีกเนี่ยอ่าโอเค นั่นแหละ โอเค เสร็จแล้วก็ เกลือ อ่า ช้อนให้แม่ เกลือนี่ใส่มาประมาณ ใส่มือแม่มา ประมาณ น้อยกว่านั้น น้อยครึ่งนึงอ่ะ ครึ่งนึง อ่า โอเคมา โรยโรย ลืมบอก เออ โรยมา โอเค คราวนี้แม่จะนวดแล้วนะคะ นวดให้เข้ากัน เริ่มเหนียวแล้วกระมังเริ่ม เริ่มพลิก <laughs> ดูดิมันเหนียวมากเลยอะ เตรียมไข่นะคะฮะ ลองเปลือกลงไป ต่ำๆสิลูก วางต่ำๆเตรียมไข่แล้วก็แป้งข้าวเจ้าแล้วก็ปังโกะนะคะ สำหรับทำโดนัทกุ้งบอกต่ำๆแม่เตรียมจะหนีอยู่นู่นเลย <laughs> กลัวไข่กระเด็นใส่ โอเค เขาเป็นคนเทปังโกะเองนะ อันนี้เขาเทไม่ได้เขาต้องรอตัวเองเขามือเขาเลอะอยู่เขาไม่อยากล้างหลายรอบ อ้าวก็ลืมเปิดไฟ นี่เปิดไฟก่อน เตรียมเทแป้งเดี๋ยวเขาตีไข่ให้ ความจริงมันต้องใช้แป้งทอดกรอบแต่เราไม่มีไง ต้องใช้แป้งข้าวเจ้า โอเคแล้วคราวนี้เราก็มาเริ่มกันเลยมือนะคะนี่ให้มันเปียกน้ำนิดนึง ขั้นตอนนี้อาจจะดูเลอะละสักหน่อยเฮ้ยแมงวันเข้าพ่าน นี่เราก็จะปั้นเป็นกลมๆก่อนใช่ไหม เฮ้ยแมงวัน
ตีมันเลยแม่
เออจัดการเปิดประตูไม่ได้เลย เสร็จแล้วเราก็ วางลงไปบนแป้งอันนี้ลูก วางไปบนแป้งนี้ใช่ป่ะ
ใช่ แป๊บนึงผมไม่ได้ดูค่ะทำไปก่อนเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูก็ได้แล้วก็ทำรูจิ้มรูลงไปเห็นไหมนี่
Facevi più, era più facile
ไม่เอา มันไม่สวย
e non stavi a, <laughs> e non stavi a, ma- a ammattire tanto.
ไฟพอดีเลยพอดี ดีไหมป้าหนึ่งแท่งๆดีไหมทั้งแท่งทั้งโดนัท
Tieni,
เออปั้นแห้งๆน่าจะเร็วกว่า
ฮะ
ปั้นแห้งๆน่าจะเร็วกว่า
ti non veniva prima. Buttacci io destro che era l'aperta.
ใช่ไหม เดี๋ยว no no questo lascia tutto ขอบคุณนะคะ สรุปเอาไงดีปั้นเป็นแท่งๆด้วยไหม
เอางี้ดีกว่าเออแล้วก็ปั้นโดนัทจนกว่าเราจะรู้สึกว่า
เบื่อแล้ว
ช่างมัน
เบื่อแล้ว
เออประมาณนั้นสักแบบสักเฮ้ยทำงี้ไปปั้นประมาณสักหกก้อนไหมคนละวงแล้วที่เหลือก็มันเป็นแท่ง เออไอเดียเลิศ
ขอบต้องขอบคุณป๊าป๊าเธอเมื่อกี้พี่มิกเดินมาบอกว่าโหดูมันยุ่งยากมากเลยมันนาน แล้วเราทำสำหรับหลายคนเนาะ พี่มิกบอกทำเป็นแท่งๆดีกว่าไหม เออแม่ว่าดีนะไหนเธอบอกเธอจะปั้นเล็กกว่าฉันไง
อืม
เหรอนี่เล็กเล็กกว่าแม่แล้วเหรอเนี่ยเหรอ
อืมก็ประมาณสองมิลน่ะเออ
อืมอืมกล้าพูดเนาะ เดี๋ยวช้อนมาก่อน
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตักออกตักออก พักไว้ในถาดนี้นี่ ใส่ลงไปแล้วก็ จิ้มรู เสร็จแล้วก็เอาแป้งนี้ก็จิ้ม จิ้ม โอ้โหทำไมมันใหญ่โตอย่างนั้นล่ะ <laughs> ไหนว่าจะทำเล็กกว่าของแม่โคตรขี้โม้เลยอะ ดีแต่พูดพอทำแล้วรู้สึกใช่ไหม
เล็ก เล็กแต่ใหญ่ไง เล็กแต่ใหญ่ไง
เออ อุ้ยทำมาเล็กๆสิแม่เมื่อกี้ใครพูดว่า
นี่ไงนี่เห็นไหมค่อยๆเล็กแล้วเห็นเนี้ย
Amore, ma riso l'hai già fatto?
ใช่ค่ะ
แค่วงมันใหญ่เฉย
ขี้โม้เอ้ย อีกาด
ๆขอบคุณค่ะ
มามาทำไงต่อนี่นี่อันนี้ ข้าวปังโกะดึง เราก็มาจัดระเบียบตรงนี้อีกทีนึงนะคะนี่ เลอะละน่าดูเลยนะเมนูนี้เนี่ย
อ๋อ
ทำจำนวนน้อยนี่ก็คือแบบว่าเออก็พอสนุกอยู่เนาะ ถ้าทำจำนวนมากนี่หันไปดูชามนึง <laughs> โอ้โห บ่ายนี้เสร็จไหมเนี่ย
ไม่น่าจะได้กิน
ทำเป็นแท่งแบบที่ป๊าบอกดีกว่าวะ
มันสักสองสองวงดิ
เออให้มันครบนะ <laughs> จากโดนัทกุ้งเป็นโดนเออะไรนะกุ้งแท่ง กุ้งสติ๊กค่ะ เอางี้ดีกว่าแม่ปั้นโดนัทแล้วกันลูกก็ปั้นสติ๊กไปโอเคไหม ช่วยกันเนี่ย
ขยันมาทำแล้ว
เออขยันขยันก็วันนั้นยังทำให้ลูกกินได้เลยแม่ทำมาแล้วเนาะ
อ๋อ อ๋อ
ทำให้ลูกกินเรียบร้อยแล้ว ก็ติดใจไงที่ไปกินข้าวบ้านพี่นาหว่าไม่ได้ไปวันนั้น เออเฮ้ยมันเป็นเมนูที่แบบเฮ้ยแม่ไม่คิดจะทำเลยนะเพราะว่าสำหรับแม่มันคือเมนูของเด็ก แม่เนี่ยเวลาไปแบบ หาทอดมันกินใช่ไหมก็ต้องทอดมันแบบเผ็ดๆอ่ะ ทอดมันแบบที่เป็นแบบทอดมันกุ้งที่มันทำเหมือนโดนัทอะไรเงี้ยคือไม่ไม่ได้อยากกิน แต่พอกินแล้วเฮ้ยเออ ครอบครัวป๊าป๊าน่าจะชอบอะเนาะ คนที่นี่ชอบแน่ๆอะ ป๊าป๊าเธอจัดโต๊ะเขาเลือกไอ้นี่สีอะไรอ่ะ แมวเหมียว หัวใจนี้ให้ลูกรักของแม่คนเดียวนะคะ ดีไหมคะ
ค่ะ
ใครห้ามหยิบไปกินนะเนี่ย โดนตีมือแน่ๆไงล่ะความรักของแม่
อืม
อ้วกดิ
ขอบคุณค่ะ
อ้วก
นะอุ้ยเดี๋ยวมันไม่อร่อย
No, ho sentito.
อืม
นี่ มาม่าให้หนูนะคะ
นั่นค่ะ
ขอบคุณ ค่ะ
Sentite la macchina, venite, venite.
แขกมากันแล้วแขกมา กันแล้วค่ะ
No, perché se se ne andai via lo doveva passare il corriere. È buona.
Dei cetrioli.
Sì, che è un po' meglio golosa, si chiama Goya, con le costine di maiale e i calamari essiccati riportati da il pesce
Sì. Ah?
ผู้จัดการอธิบายเมนู
da tutte le parti.
อาหารสวัสดีนะ
Quelli sono dei donut di...
คะ เดี๋ยวผัดพริกถั่วก่อนนะคะ กลิ่นมันแรงนะคะ ต้องเปิดหน้าต่างประตูกูก็ใส่พริกแกงนิดเดียวนะ แค่นี้แม่ก็ไม่น่าจะกินได้แล้วนะ อันนี้คือน่องไก่สับนะคะ แม่กินเผ็ดไม่ได้หรอก แต่ว่าก็คนอื่นก็กินเนาะ คนอื่นกินได้ ถ้าเป็นทำกินเอง เฉพาะพวกเรานะ พริกแกงจะต้องใส่เยอะกว่านี้นะ ใบมะกรูดสดๆนะคะ ไปตัดมาจากต้น กุ๊กไก่จะไม่เด็ดนะ เพราะว่ามีคนไม่ชอบกินนะคะ ใส่ไปเลยทั้งแบบนี้
Poi Mirko, tienimi aggiornato, eh.
บีบก่อนบีบก่อน นี่แน่
Eh, eh, quando mi chiama ti chiamo.
คนที่ไม่ชอบได้เขี่ย ได้
Poi te lo mando un
อย่างพ่อเนี่ย
Sì,
messaggino, è
พ่อไม่ชอบ
sì,
arrivata.
certo, io dici,
พ่อนี่ไม่กินเลย
saltato insieme e, e pepe.
E quella regina di tutto.
E prima faccio andare le mosche.
ซอสเห็ดหอม
È comodo. Non ce l'hai, te la trovo io.
Dove ci sta per questi tovaglioli fatti a
น้ำปลา
Infatti, vedi?
San Allora mondo di pane un po' tagliato.
E però te la trovo io, ci sono anche più grosse.
No, no, no.
No, no, si guarda.
No, se uno ha messo di letti fatti, non ci sono anche più grosse alla fine. E gli ho detto, va, diciamogli di sì ora, dai, non digli sempre di no.
เรียบร้อยนะคะ ผัดพริกถั่ว
E si vede era venuto un po' più...
กระทะนี้ผัดปลานะคะ
Sono sempre stato.
กระทะนี้ทอดเดี๋ยวเบาน้ำมันเอ้ยเบาแก๊สก่อน ผัดปลาก่อน
Era il secondo tatuaggio che feci io.
ผัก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 
Questa non è tanto grande, però.
นี่
È stato lui. Insomma,
Però non ha tanti,
Eh no, quelli sono Qui c'è la cipolla, eh.
เบาแก๊สหน่อย
More,
อุ้ยรู้ แล้วค่ะ
ha tanti piani.
la vuoi la cipolla?
ไม่ค่ะ
Ah.
เราจะวิสโซครา
Eh.
ขอใส่น้ำนิดนึงแห้งเกินไปนี่มันต้องไอ้นี่หลิวสองอัน
Una volta presa.
นี่ ชิโพเล่เอามาหอม
Cipolle delle nostre, eh? Quella bianca nostra, eh?
ท่านผู้จัดการอวดอีกแล้วค่ะ
Eh. Eh.
แห่ภูมิใจผักในสวนมากเลยทอดอย่างนี้
C'è una mosca che circola. Non vede mica. Ce lo metto io.
ไม่เป็นไรค่ะ
Oi, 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 oi.
อืมขอบคุณค่ะ อย่าอย่าลนอย่าลน
Dai, rimiscola, dimmi che quanto ti ce ne devo buttare.
อ่าโอเคบูดจ้ะมานี่ทำทำเองใช่ช้ามาก ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะรักคือ
Ma io guardo YouTube, guardo la tua mamma.
Io invece guardo le- la cronaca.
No, io guardo YouTube.
Eh?
น้ำปลานะคะ น้ำนิดนึง
Qui intorno, intorno a diciotto. Guarda, ho messo sopra diciotto, fagiolino,
นี่น่ากินมาก เลยอ่ะ
le teste delle...
เสร็จหมดแล้วนะคะทุกคน
Sì,
น่ากินมาก
poi ci mettiamo anche intorno alle piante, sai, le piante
เลยบางอันก็ แบบสีเข้มๆดำๆไปหน่อยนะ
c'è umidità dove c'è la
Questo pesce.
Il cuoricino non ti si prende, non aver paura.
Sono io, io.
<laughs>
Dal cuoricino qua, eh?
Va, va, metti lì a sedere accanto a te.
Mi ha fatto il cuoricino.
Non mi hai chiesto.
Ah,
Ti dà noia a te il ventilatore, mamma.
che mamma! <laughs>
Accidenti, che questo è pesce?
Se a me la nonna non me lo fa mai il cuoricino.
Perché non tu te lo meriti te il cuore. Tu sei cattivo,
Amore.
Oh,
dispettoso.
Allora, qui con la salsa, se volete mangiate con questo.
Sì, eh, io questa salsina qui.
ecco,
Poi questo si mangia con il riso.
ecco, la salsa.
No, io, io voglio,
Sì,
วันนี้เป็น
voglio, voglio assaggiare
Cioè poi preferite
eh, io la metto
questo qui.
se volete la ciotolina, che siano quelli.
un po' qui.
No, ma che ciotolini, ma che...
Guarda, io la metto, guarda, io la metto qui.
Vai.
Anch'io uguale, guarda.
Guarda.
Arriva babbo?
Prendete pure.
Sì, ma
Diego arriva? Sì, sì.
ma arriva anche troppo, perché
Eh? Sì, sì, ci arriva, grazie. A voi arriva Van?
un gocciolo, aspetta.
Se no si manda più forte, eh, se lo volete più forte.
C'è riso, eh?
Buon appetito.
Eh? Volete più...
Metto riso, sì, c'è riso.
Vogliamo mandare più forte?
Questo piccante, mamma, può
No.
È piccante questo?
darsi. Sì.
Ah.
Allora è come piace a Diego.
Io non può, mettili il tappo.
Aspetta.
E dov'è il tappo? Ah. Mi basta lo volete più forte il ventilatore, se manda più forte fa più aria.
No, va bene così,
Mettete di là, un altro piatto.
ma pensa a mangiare.
Via.
Mm, buona questa.
Cosa rossi?
Cosa c'è? Ah.
Questo è uguale a quello?
Questi sono uguali a quelli. E questo qui che cosa c'è invece?
Allora sentiamo, partiamo,
Pesce,
Pesce.
partiamo.
cipolle, peperone e pepe. E pepe. È un piatto thailandese.
Sentisse buone Walter queste qui?
Sono curioso di sentirli tutti, guarda.
Eh, oh, fammeli mettere in bocca.
E che c'è qui dentro? Il pesce?
Via.
Tutto pesce.
Sì.
Questo.
Massancolle e maiale macinato.
Mm, buonissimo.
Mm, ah, vero.
Mamma mia.
Meno male, ho fatto prima volta.
Buonissimo.
È buono, è buono.
Mm.
È buono, è come quelli che fo io questo.
Diciamo, vai. Questo te lo posso spengere.
Aspetta. Eh, prendo la Goya.
Ma
Allora, il vino, il vino.
È equilibra- è equilibrato come,
è tenerino, è tenerino.
Mm.
come sapore, vero?
È buono.
Mm?
È tenerino, tenerino.
Buonissimo.
Ma arriva lì l'aria qua. Eh?
Oh.
Arriva?
No, non arriva il vino.
Troppo forte, mamma?
No, no, no,
Eh?
no.
Lo vieni qui?
No, no.
No, se si può abbassare, eh?
Mm, buono, buono, buono,
Mm, no, vero.
buono.
Meno male, è venuto buono.
Il vino, quello è il bollino. Mm.
Oh, ma è squisito.
Perché c'è anche il coriandolo qui dentro? O se, o se, o se io lo sento.
È l'aglio.
Chi non piace si sente bene, eh, coriandolo.
Veramente, veramente buono.
Io lo sento. Allora mi sono abituato troppo al coriandolo.
<laughs> Bravo.
Questo è pesce, se pesce, io peperone e cipolla e
Peperone e cipolla, questo si garba. Questo invece è carne. Cipolla della nostra, questo è pollo e fagiolini dei nostri,
Ah, pollo?
col curry.
Peperone e cipolla.
Fagioli dei vostri. Fagiolini dei nostri.
Prende un po' di
Dai, niente, tanto c'è, anche noi si, si ripiglia
guarda. Sì.
Questo per Diego.
lì. Lo può sentire babbo il curry come, no il
Grazie. Grazie. Dopo, dopo.
La Goya,
curry, la goia, con le costoline di maiale e
quella zucca amara.
Quella eh, dopo,
calamari. Zucchetta lì. No, vai.
eh, lo metto, posso mettere qui?
No, nella ciotola.
Ah, nella ciotola, un pochino, eh, perché se...
Sì, può sentire.
Ah, sì, quella la conosco, mica.
No, non l'ho mai fatta.
No, mai aveva fatto.
Questa zucca, è la zucca questa qui, zucca, un tipo di zucca ma non è dolce, eh.
No,
Ma io eh, mi sembrava di averla mangiata.
no.
No, mai avevo fatto.
Questa tu la mangiare.
Un'altra verdura.
L'avevamo,
Anche quella della nostra l'ha seminata lei, eh.
ecco, l'avevamo mangiata la zuppina, ma però con altre verdure.
Ah, sì.
Un po' a cucchiaio, babbo, che tu ci mangi meglio.
Amore.
No, claro.
Per la mamma?
Sì, lo voglio sentire.
Madonna. No, no, credevo che lo facendo.
Va bene.
No, quella ci fa, lo
Vuoi riso, mamma?
A me mi manca.
fa nulla. Non gli conta nulla,
No, no, vuoi riso?
Ah sì, grazie.
quella si lava.
Così?
Eh? Tanto che la deve rovesciato. È proprio la sua ricetta, ci vuole...
Non è tanta amara.
No, vero, per me no, no, non è cattiva, eh.
Muore.
No.
E c'è tanto lì.
C'è acqua fresca, eh? Amore, non l'hai messo?
No, ma non che bel vino.
È buono sia quello sia quello. No, io ora non voglio nulla. Ora fare così io, no?
Poi io voglio. Ah, voglio così.
E poi voglio sentire un gocciolino di quello lì.
Di qua, guarda.
Sì.
Fagiolini.
Ah, buono. È piccante, eh?
Sì, eh, no, piccante mi dà mela, l'unica cosa mi dà mela.
Non lo vuoi babbo questo?
No,
Vieni.
è un po' amarino, no?
Eh,
เออพ่อไม่ชอบมะระ
a me mi garba, a me mi garba per quello.
Eh, sarà che sono abituato a quello che fa di solito, allora quello...
Sì, no, è diverso da questo.
Sì, lo fa con, eh, col bambù, a volte l'ha fatto,
Mm.
Con daikon.
col daikon.
E io pensavo fosse in quel modo lì. No, ma la carne mi garbava, eh. Cioè il pesce, che c'era?
Calamari
Qui
Quella, quella,
seccati.
calamari e costoline,
quella l'ho levata, eh.
calamari, costoline e
Ah, lasciato Mirko solo le verdure, eh?
di maiale.
Basta.
Eh, ma questa zucca qui per me è la meglio zucca che c'è. Perché a me la zucca è dolce e non mi garba per quello. L'unico modo che mi garba ogni tanto un risotto con la salsiccia, allora un po' di zucca. E tu l'hai levata nel momento giusto.
No, eh, anche sono abbastanza quasi maturo, allora, allora sono meno amare.
Salino, salino, cazzo. Ah, oh, dai.
Io non lo so chiamare.
Chi vuole ancora riso? C'è eh, riso.
Sento, sento il curry.
Voglio anche il rosso. Ah, ho paura io li mangio.
Eh, certo.
Ok,
Sento il curry.
no, ma lascialo, se ci rimane attaccato lì, babbo, non gli fa nulla. Capito? Non me la metto, metto.
Eh, lo sento, qui lo sento, eh.
Eh, c'è, tu lo senti. <laughs> Lo senti perché c'è.
Non è uguale quando io ho fatto con latte di cocco. ชิมต้มจืดมะระยัง
Questo è fisso
ชิมแล้ว
กินได้ไหม
พอกินได้แต่ไม่กินอยู่ดี
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
หวานไม่เคยชอบมะระเลย
หนูไม่ชอบรสชาติขมๆในปาก
No, come mi garba le verdure
Oh, questo l'ho mangiato la mamma. È piccante, eh,
croccanti, eh, croccanti.
Eh sì, ma
Poi cipolle
mamma.
è buono piano.
e peperoni per me
Dopo ti fa male lo stomaco.
sono l'ideale.
Eh, prenderò una, una tisana calda.
อ๋อเปลี่ยนมุม มั่ง
Basta, basta.
No, a me piace più questa.
Quale? No, questo è buono, no, no, questo è buono.
Que- Questa. No.
Questa è la meglio di tutti per me.
In Thailandia però l'ho mangiati io, quello, quelle lì.
Eh, ci sta di no.
Mai.
Eh, è vero.
Invece c'è da vendere da tutte le parti.
Ma noi ogni tanto se io io al supermercato a Prato, ogni tanto si trova questa
Ma mai, mai ti ho fatto
Ah,
verdura lì.
assaggiare, mai.
vabbè.
Perché non ho pensato, non è un...
Però non è fresca come questa lì, magari è buona, eh, perché è
No, vabbè, c'è talmente tanti piatti, vero?
Bravo.
buona, però è un po' più anche
Però il tempo
Non è un piatto
amarina.
di venire dalla Thailandia in
famoso fatto dalla
Capito? No, ma
Toscana.
Thailandia.
magari la piantano anche in Italia, però dalla raccolta, poi la
Un piatto
Eh,
portano
semplicissimo che
certo, mercati generali, poi vengono distribuiti.
dal campo, nel la portano al supermercato, magari passa un paio di giorni.
Eh,
Invece questa è presa e leva- levata e mangiata.
e il seme, questo seme delle piantine,
Seme lei l'ha comprato i semi.
dalla Thailandia.
dalla Thailandia.
Eh, certo.
Ma c'è vendere anche qui a Prato,
Come dalla raccolta dalla Thailandia due giorni lì?
perché di
No,
Ah,
questa, è questa lì che si è comprata a Prato la coltivano in Italia, eh.
solito abbiamo comprato da cinese che hanno
Da
ah.
piantato qui e vendere qui.
Magari la faranno anche qui in Toscana perché c'è tanti cinesi che
Il seme, hanno preso le bustine di seme in Thailandia.
lei ha comprato semi in Thailandia, l'ha seminati e i fagiolini uguali l'ha seminati, non si è
Ah,
Eh, invece questa zucca originale
mica comprato le piante. Ha buttato semi e ne è venuto un vagone.
eh, viene dalla Cina, eh?
ah, è cinese come.
Eh, infatti, ma infatti che ti ho detto ora io?
Perché nostra è piccinina così,
Perché c'è tanti cinesi a Prato e la coltivano,
più ruvida, piccolina, ruvida, amarissima.
perché li garba, la mangiano.
Ah, questo, è- questo ho visto tu c'hai delle
Eh.
Sì,
cose luminose
Vengano grossi così, infatti.
E come si chiama qui questa zuppa?
Goya.
Ah, Goya?
la Goya, il nome italiano si dice anche zucca amara.
Sì, zucca amara, Goya.
Se te cerchi su internet zucca amara ti dà subito l'immagine di, di questa verdura.
di questa.
Salvatore Goya era un pittore, vedete, bravo.
No, ma ci passa
Goya.
Non c'entra niente.
meglio.
<laughs>
กินอิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีแตงโมแล้ว
Facevo lo strozzino,
Ma se in discoteca ci andava lui a picchiarli per
แตกยังลูก
ma non lo so.
farsi vedere. Il gelato io lo stravecchio ce lo voglio perché è buono, ci sta bene.
Oi, oi, io spiazzo, non già lo trovo.
No, amore. Ah, allora lo voglio gelato.
Allora
Allora vieni, vieni.
Eh,
Ah, qui ce l'ho qui.
buono. Quello che ho comprato io faceva schifo.
Tanto poco ci vuole.
Grazie, tesoro.
Tu lo vuoi la focata al caffè te?
No, voglio no, no.
น้ำหวานนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
Dice focaccia.
Ma se diceva vincere,
Ah, dice, ma è forte anche lui.
se diceva di vincere invece di cinque tappe non vinceva niente.
มันจะมีไอศ ครีมวานิลา หรือ ว่าไอศครีมนมก็ใช้ได้ใช่
Focaccia.
Sì,
ไหม
Ah.
certo.
ไอศกรีมวานิลาอร่อย
อร่อยสุดใช่ไหม
รส crema
อืม
แล้วก็กาแฟ
แล้วก็กาแฟราดลงไป
Questo si chiama affogato al caffè, perché ci viene messo il caffè, un bicchierino di caffè nel gelato.
Ma è diventato caldo ora?
No, si scioglie un pochino.
No.
Il caffè diventa leggermente più fresco, il gelato si scioglie
Caldo.
Ah,
e tutto si combina, si abbina molto insieme.
Ah,
Invece Diego ha mangiato con brandy o whisky?
Qui.
Brandy.
Brandy italiano,
stravecchio, stravecchio.
Brandy italiano.
come, come il vecchio,
A me non mi hanno dato nulla. Ah, nulla.
stravecchio, stravecchio. Ma allora belle mangiato col
พ อกินหมดแล้ว
Non mi hanno dato nulla a me.
brandy.
Tu, io non lo so. Non vengo mia più.
Babbo hai sentito che ti ha detto?
Mm.
Stravecchio.
Ma lui,
Più vecchio.
tra vecchio, tra vecchio è lui.
È più vecchio lui.
Tu lo vedi, va, guarda che barba è alta, vecchio di barbito.
<laughs> Invece noi due abbiamo mangiato cocomero.
cocomero, bello, fresco, buono, zuccherino.
Acqua dolce.
Meglio.
No, a me piace.
เห็นไหมเรากินแตงโมกัน
Acqua dolce.
อิ่มกันแล้วนะคะ ทุกคน
otto e dodici,
อร่อยไหม
non mi sembra otto.
Vero?
ไม่มีใครเข้าใจเลยเลย
E il cinquecento di... Infatti non ci va neanche la S S D,
เรามามาโลโซ เรามามาโลโซ
come
che piace tutti.
che puzza tanto tanta memoria terra
Tutto buono.
Dai, tutto.
proprio.
<laughs>
แม่บอกอร่อยมาก
Buonissimo. <laughs>
Allora, ma
Allora, ma,
กำลังจะถามเลย
ma ma
ma, ma,
no, mas mas
ma Smara.
หมด โอเค ดีใจมากที่ทุกคนชอบนะคะ
Che c'è il, c'è il folletto?
ลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Ciao, Sabanica.